ฮอล์ไหมฮะที่เขาบอกว่าเขาจะจะทำให้มันเป็นเหมือนซองบุหรี่อ่ะที่กินเหล้าแล้วมันจะเป็นโรคเป็นตับเป็นอะไรอ่ะที่เป็นสติกเกอร์น่ากลัวน่ากลัวแล้วเขากำลังจะยื่นเข้าอะไรเงี้ยติดขวดเอ่อสุราอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนส่วนใหญ่เขาก็คัดค้านไงว่าติดแล้วมันไม่ดีนะพวกนี้มันต้องโชว์ packaging นะแล้วมันจะดันอุตสาหกรรมไปได้ยังไงสุราไทยมันจะไปได้ยังไงถ้าเกิดว่าตรงสแตมป์มันไม่สวยอ่ะซึ่งก็เป็นเรื่องจริงนะเว้ยแต่ก่อนนะผมเห็นขวดเหล้าผมสวยนะผมไม่ได้อยากกินเหล้านะมึงโดยหลักการแล้วกูไม่ได้อยากกินเหล้าแต่กูเห็นขวดมันสวยดีบางทีมีขวดเขาวางไว้ทิ้งกูก็เก็บมาบางทีไอ้ขวดแบ็คมันมีลูกแก้วใช่ป่ะเลยงั้นลูกแก้วมาเล่นกันเลยเออเราเราชอบอ่ะเรา packaging นะเกี่ยวกับพวกเอ่อสินค้าแอลกอฮอล์แต่ละประเทศนะสวยชิบหายคือซื้อมาแล้วไม่กล้ากินของข้างในอ่ะเออใครคิดเหมือนผมนะกดหนึ่ง <laughs> จริงผมว่ามันสวยดีแต่ผมไม่ได้อยากจะกินเหล้านะบางคนซื้อมาเก็บด้วยนะใครคิดเหมือนผมกดหนึ่งบวกหนึ่งมาบวกหนึ่งบวกหนึ่งอะไรเงี้ยเออแล้วแล้วการติดสติ๊กเกอร์อะไรพวกนี้มันทำให้ผมซื้อเหล้าไหมผมซื้อไม่ได้ซื้อเหล้าผมซื้อขวดเหล้าเว้ยกูว่าซื้อขวดเหล้าแต่กูไม่ได้ติดเหล้านะแต่ถ้ากูติดเหล้ากูจะเลือกเหล้าราคาถูกเพราะกูไม่ค่อยมีตังค์อันนี้เอามาที่นี่เฉยๆแน่บอกหนึ่ง <laughs> ใช่ไหมเราไม่ได้คนติดเหล้าต่อให้โฆษณายังไงกูก็ไม่ติดมึงเอากัญชาขึ้นทีวีเลยกูก็ไม่ดูเพราะกูไม่ชอบกินมันถูกป่ะเนี่ยผมผมซื้อเพราะขวดเนี่ยผมเป็นตัวแทนของหมู่บ้านนะผมไม่รู้นะแต่ต่อให้คุณติดฉลากไม่ติดฉลากกูจะกินน่ะกูก็กินกูไม่สนใจหรอกแล้วกูว่าไงนี่เพื่อนเขาถามมาผมว่านะเอาใจผมเลยนะทำแม่งเลยผมจะได้มีความรู้สึกว่าไม่ขาดผมรู้สึกว่าไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับบวกหนึ่งฉลากแบบไหนก็เหมือนเดิมจริงผมว่าไม่ไม่มีประโยชน์แต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะรณรงค์ให้เขาทำไปฉลากแบบนั้นเลยนะเพราะผมเจอเพื่อนผมกวนตีนคุณเห็นบุหรี่ไหมเพื่อนผมมันดูบุหรี่ไงไอ้ข้างบุหรี่อ่ะมันจะมีซองมีอะไรอ่ะแล้วผมไปซื้อกับมันอ่ะเวลาเดินเข้าไปในเซเว่นอ่ะเอายี่ห้อนั้นเบิกมาเด็กก็หยิบมาเว้ยหยิบมาปุ๊บเดี๋ยวน้องขอดูหน่อยอู้ซองนี้พี่ไม่เอาอ่ะฟันเหลืองพี่ไม่อยากฟันเหลืองอ่ะน้องไปหยิบซองนี่มันเป็นโรคปอดได้ป่ะพี่อยากเป็นโรคปอด <laughs> แม่งมีมุกอย่างนี้เล่นกับเด็กเด็กเซเว่นด้วยไอ้เด็กแม่งงาเออกูอยากมีบ้างอ่ะโอ้ยขวดนี้ไม่เอาพี่ผมอยากเป็นมะเร็งมะเร็งลำคออ่ะผมเป็นคนที่ทำงานใช้แรงงานส่วนมากสูบบุหรี่กินเหล้าทั้งนั้นเอาเลยพี่ขวดนี้ผมไม่เอาอ่ะผมอยากได้ขวดที่มันเป็นเป็นเป็นมะเร็งตับอะอะไรเงี้ยหยิบให้หน่อยอยากได้ขวดนั้นอะไอ้เหี้ยแล้วแม่งจะเป็นไอ้สินค้าโอท็อปเลยอ่ะเป็น soft power เลยโอ้ว้าวฝรั่งเศสเห็นโอ้เหล้าเหี้ยอะไรเนี่ยมันมีปอดอักเสบด้วยโอ้ยมันมีมะเร็งเว้ยซื้อชอบชอบฉลากเนี่ยแล้วมึงส่งออกไอเดียนี้ไปเลยนะไปเลยญี่ปุ่นอิตาลีอินโดนีเซียไปเลยแล้วฝรั่งมันจะไปเลือกกันแบบกูเนี่ยอ่าอันนี้อันนี้อันนี้กินแล้วเตะพ่อเตะแม่นี่หว่าเอาขวดนี้เอาอันนี้กินแล้วไม่ทำงานด้วยเฮ้ยเฮ้ยสติ๊กเกอร์ไม่ทำงานเว้ย Made in Thailand เอาขวดนี้ว่าดังดังแล้วกูจะเอาอยู่เนี่ยไปเล่นกับเด็กเซเว่นแบบเพื่อนกูที่มันติดบุหรี่อ่ะเฮ้ยติดติดเหล้าเว้ยติดเหล้าติดเบียร์เว้ยเฮ้ยเอาที่แบบเตะลูกเตะเมียได้เอาขวดนั้นน้อง <laughs> นะแปลกดีนะผมว่าน่าจะทำสัก segment หนึ่งนะคือ segment หนึ่งก็สวยๆไปอีกสายหนึ่งก็สายนี้นี่การตลาดล้วนๆเลยนะกูตบให้มันออกแล้วเอากูเห็นด้วยผมยกมือเลยเอาเอาเข้าเอาเข้าสภาเลยเอากูเห็นด้วยเลยอ่ะเอาเอาเลยเอาเลยเอาตามใจมึงทุกอย่างเลยถ้าคุณคิดว่ามันแก้ปัญหานั้นได้นะเอาเอากูเชื่อในเรื่องของการตลาดมันแตกต่างดีว่ามันต้องมีชาวฝรั่งเศสมาซื้อไอเดียกระป๋องนี่แม่งเตะลูกเตะเมียเนี่ยเอากระป๋องนี้เอาเอาเอาไอเสือตัวนี้เหรอวะข้างๆเอาเตะลูกเตะเมียเอานิดหน่อยอันนี้มะเร็งตับนิดนึงอะไรเงี้ยเออเอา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 ไปสองกล่องเรียบร้อยชอบกูชอบอะไรอย่างนี้เมืองไทยก็มันจะเป็นอะไรอย่างนี้ชอบมากอ่ะ